มีปลาตัวเล็กตัวหนึ่งในทะเลที่ทุกวันจะว่ายไปขันน็อตปีกเครื่องบินลำเก่าที่พังอยู่ เพราะมันเชื่อว่าสักวันหนึ่งเครื่องบินลำนี้จะบินได้อีกครั้ง และมันก็จะได้เห็นท้องฟ้า แต่ทุกคนต่างรู้ว่าปลาไม่มีวันบินได้ มันจึงได้แค่ฝันไว้เท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งมีเครื่องบินจริง ๆ ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ทะเล ข้างในมีผู้หญิงรอดชีวิตอยู่ แต่เครื่องบินของเธอพังหนัก และที่แย่กว่านั้นคือไขควงของเธอหายไป ปลาตัวเล็กจึงรีบว่ายไปหา แล้วนำไขควงกลับมาให้เธอโดยไม่พูดอะไร แล้วก็คอยมองอยู่ห่างๆ เธอรู้สึกได้ว่าต้องมีใครบางคนช่วยเธออยู่ แต่พอจู่ๆน็อตตัวสำคัญดันหัก เธอก็โมโหจนไปนั่งนิ่ง ๆ อยู่มุมหนึ่ง ทันใดนั้นปลาตัวเดิมก็ว่ายมาพร้อมน็อตตัวใหม่แบบเดียวกัน เธอตกใจมากที่มีปลาคอยช่วยเธออยู่ แต่เธอไม่พูดอะไร และกลับไปซ่อมเครื่องบินต่อ ปลาน้อยคิดว่าตัวเองคงไม่มีวันได้บินจริง ๆ จึงว่ายจากไปเงียบๆ แต่พอถึงเวลากลางคืน ก่อนจะออกบิน ผู้หญิงคนนั้นหันมาทางทะเล แล้วตะโกนเรียก ปลาน้อยรีบว่ายกลับมาอย่างเร็ว เธอจึงหยิบมันใส่ลงไปในขวดใบหนึ่ง แล้วพามันออกบินตามความฝันของปลาน้อย